สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะพาทุกท่านมารับชม Honda Civic ปี 06 นะคะ คันนี้นะคะรูปทรงสวยงามเลยนะคะทุกท่าน ราคา 229,000 บาทนะคะ ราคานี้สามารถผ่อนได้ด้วยนะคะทุกท่าน เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ ระยะเวลา 5 ปีด้วยกันนะคะ เครื่องยนต์ดีนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในสวยนะคะ สภาพแบบนี้เจ้าของบอกว่าหายากมากเลยนะคะ รักษาไว้อย่างดีนะคะ ประวัติดีนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะคะ Honda Civic นะคะ เกียร์ออโต้ ภายในสวยหรูนะคะ ออปชั่นการใช้งานหลากหลายนะคะทุกท่าน ไมล์น้อยค่ะ ไมล์เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ วิทยุ FM ใช้งานได้ครบนะคะ เบาะสวยๆ ไม่มีขาดเลยนะคะ ทุกท่านกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ Honda Civic FD นะคะ รถยนต์ปี 06 นะคะ เกียร์ออโต้ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสายตรงไปได้เลยนะคะ ถ้าซื้อเงินสดก็สามารถต่อรองราคาได้เลยนะคะ ราคานี้ยังลดกันได้อีกนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดสนใจกรณีเงินผ่อนนะคะ จัดไฟแนนซ์เนาะก็สามารถคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขและรายละเอียดนะคะทุกท่าน ภาษีพรบยังครบๆยาวๆเลยนะคะ ปีหน้านะคะ สีสันรอบคันสวยงามนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ